สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องปุ๊แม่น้องหมิวนะ ปิดแมสนะคะ หลังจาก
ข้างนอกนี่บอก
ที่เราไปติดท่อมานะคะบ่าวมืดขอความช่วยเหลือ
หลังจากที่เมื่อเช้ามาทำความสะอาด แล้วยังไงต่อตอนบ่าย
ตอนบ่ายก็
จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้น
มีการเปลี่ยนแปลงที่บ้านหลัง
เพื่อที่บ้านเติมโชคลาภ
บ่าวมืดจะโฟนิฟายบ้านโชคลาภ
ด่วนด่วนด่วน ขอเก็บด่วนด่วนด่วน
นะคะ เก็บของออกมา
ขอไปเก็บด่วน ด่วนจริงๆ ปึ๊บ มาทุกคน อ้าวตู้ครับทุกคนตู้ ออกนี้ เอา นะ
ที่มาตอนไหน
ค่อยคนเดียว
บ่าย
ไอ้ที่มาตอนไหน
บ้านหลังนี้เลย
โอ้โห
ตอนนั้นช่างก็ขึ้นมาประกอบ
โอ้ต้องเอานี่ออกก่อนเลยเนี่ยเราย้ายไม่ได้
ไหน ต้องเอาออกก่อนไหม
ไหนบอกใครไม่บอกว่าของนิดเดียว ใช้ยาที่ของนิดเดียว
เอา
แอนเอาลงไว้แบบนี้แอนแล้วก็เอาใส่ตู้เหมือนเดิม
เอาเข้าห้องเลยก็ได้
อะ
เอาเข้าไปห้องนู้นก็ได้
เอาใส่ตู้
ห้องนี้เหรอ
เขาบอกเอาเข้าห้อง
ฮะ
ห้องนู้นห้องนู้น
บ้านที่เป็นภาษาเหรอ ก็ดีนะ
ห้องนี้ดีกว่า เนี่ย
ไม่เห็นอะไร
ดาด้าพร้อมแล้วยังจะ
เพราะว่ามันเป็นนี้เด้
ไม่ทันเพื่อนอีก
มันเป็นผ้าพวกอะไร
ไม่ทันเพื่อน
เฮ้ย
ไม่ดีเด้นี่
เอาวางกองไว้ก่อน
เฮ้ย
เอา
เนี่ยห้องนี้ใกล้ๆไม่เอาอ่ะ
ไม่ได้เอากุญแจมาไหน
เนี่ย
ไม่ทำมาก็มันมีวิธี
ไปได้กุญแจมา
เอาทางนู้นสะอาดกว่า
มันมีวิธี
ไป นู่นแหละเขาไปนู่นกันหมดแล้ว
สวัสดีค่ะอยู่กับแม่ดาแฟมิลี่นะคะ
เขาไปนู่นกันหมดแล้ว ไปถือนั่นแน่
ไปข้างบนบ้านเต็มคนได้ถึงตี 2อ่ะ
อ้าวอ้าวอ้าว อ้าวไม่ต้องกลัวมีอีกเยอะ
บ้านยังไม่เปิด
หมดแล้วตู้
โอ้นี่กระเป๋าคลิปลิงก์
เหรอ
ของอเมริกา
อุ้ยสวยเนาะ
ใบหนึ่งหลายบาท
โอ้โหสวยมากเลย
ลาก่อนแม่ดา
เอามา
ไปแล้วค่ะ
รู้เลย
มาเลยเอาเข้ามาเลย
ไปแล้ว
ขากล้องใครอ่ะ
หากล้องค่อย ใหญ่จังเลย ดูเหมือนเกะกะมากเลยนะ
ใหญ่จังเลย
ขาใหญ่อ้าว่าซ่าซ่ากับเพื่อนเลยเอาเข้าไปเลยมันก็เปิดให้แล้ว
ขาใหญ่และแข็งแรงและมั่นคง
ไปหันเข้าไปทำไมไปพุ่น ไปพุ่น เอา
ไปพูดเมื่อแล้วบอก
งงอีก
โอ้ยไปสั่น
แล้วแม่ดาก็หันกล้องไปเข้าไปในบ้านเลย
อยู่หันมีตู้เดี๋ยว
มุมจะได้ไม่ซ้ำใครด้วย
เร็วหันเข้าไป
เป็นโอกาสอันเดียวช่องเดียวเลยนะเนี่ย
หันเข้าไป
ระดับดาด้าต้องไม่ซ้ำ
เอาแล้วจะยกเสร็จแล้วเด้อสามคน
เรียนเลยก็เรียน
ไม่ได้จัดการเลยเพราะเขาจะไปย้ายตู้ก่อน
เอาไหนไม่เห็นตู้
โอ้ยหัวโต มาเลยมืด
โอ้ยจะเห็นตู้ทำไมล่ะ
จะยกเสร็จแล้วจะยกเสร็จแล้วเนี่ย
ไม่ได้ชอบความแตกต่างอยู่แล้ว
เรา
ไม่
ขนของเข้าไป
อ้ายไม่ไหว
ขนของเข้าไปซื้อๆนั่น
ไป
ไม่ไหว
เออ
เอาไว้ในตู้
แม่นะ
ไปข้างนอกไปข้างนอกไหนอะสุวิมลอะ
แต่ว่าเก็บไว้
อืม
เฉยๆว่า เขาจะทำโคมไฟบ้านนั้น
ไปข้างนอกมันโดนแดดไหมเข้าบ้านเลยไหมเผื่อพรุ่งนี้พายุเข้า
เดี๋ยวเราจับอันนี้น่าจะไม่หลุด
เดี๋ยวมันจะเปื้อน
พรุ่งนี้พายุเข้า2 วัน
ก็ขนเข้าเก็บก่อน
เอาขึ้นไปก่อน
อย่าเพิ่งวางนะเพราะจะโดนนิ้วคนข้างล่างนะ
ได้
ยกไปยกไหมล่ะ
ถ้าจะวางก็บอกนะ
ยก ยก
อ่ะ
เข้ามา ขยับเข้าไป
มาเลยจู
อ้าวพี่แอนไป
ปุ๊
ปุ๊ปุ๊
ไหนอีกอะ
เออเออ
มาแม่มาแม่มายกน้ำเดียวแม่
เออเออเออ
ไม่ได้เลยมันนักเถอะแล้วไม่มา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอา
เบาเลย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เขาคือเอามาทางนอน เปิดประตูบอก
นี่แล้วนี่แล้ว
เดี๋ยวเราจะยกตั้งเนาะ
มันเอาเข้าได้ไหม
ไม่ได้มั้ง
ครับ
อ่ะซอกมาแล้วในซอกนี้มาแล้ว
อ้าวตั้งแล้ว อึ๊บอึ๊บ
เอ้ย
อึ๊บ
เอา
เออ
ดัน
ไปทางไหน
ดันบอกเลย
ดัน
มามานี่
สิยก
ไป ตั้ง
แค่นี้
เมื่อใดก็เร็ว
อืม
เอาเนี่ยนี่ ค่ะ
อ่ะมาพับผ้าน้ำเดียวนะ
อ้าวกระทุ้งเลยทีนี้ผมลง
พับผ้า
ทุงเลยไหม
พับทางคุณมาพับทางนี้
เนี่ย
ก็จะมีการใส่ฝ้า นะ
ยัง
ยัง
ด้านใน
ไม่แห้ง
ไม่แห้งเลยยะเอ้ย
ห้องนะคะ
ยังไม่แห้งยังไม่แห้งยังไม่แห้ง
เปลี่ยนฝ้า
ดู
เปลี่ยน
เมื่อกี้หายไปไหนมา
ตาก้อน ตาอีกแต่ก้อน
เห็ดนั่นนี่เห็ดนั่นนี่
อ่ะนะจะพา FC มาดูนะว่าเมื่อกี้หายไปไหนมา
นี่นะคะ ในห้องเพราะว่ามันมีฝ้าที่แตก
เออ
นี่นะฮะ
มันไม่แห้ง
ย้ายตู้ออกมาจากด้านในบ้านนะครับ
ว่าจะเก็บผ้า
นี่
บ้านเสริมโชคลาภก็จะมี
อะไรนะ
กระดาน
ว่าจะเก็บ
การ
ย่างเบิ้งทางเพิ่นนะคะ
ผ้าแต่มันไม่แห้ง
ฮะ
renovate ในเรื่องของ
ไม่แห้งเหรอ
ฝ้านะครับที่
พอดีฝ้า
นะมีรอย
เห็น
โอเคพอ
นะฮะ ชำรุดอยู่โน่นนะครับคุณผู้ชมนะฮะ
ทั้งพี่ในแห้งอยู่ค่ะทั้งโซนมันไม่แห้ง
พอดีเปลี่ยนห้องนี้เนาะ
ตู้ยังไม่แห้ง
แล้วก็ตรงจุดนี้ก็จะมีการ
ตอนนี้ก็ตากผ้านะคะ นี่ผ้าตัวนี้กับตะกี้นะ
ตากผ้านะครับ
มันไม่แห้ง
มืด แล้วทำคนเดียวได้ยังไงในงานแบบเนี้ย
มันไม่แห้งเพราะว่า
ฮะ
อะไรถึงไม่แห้ง
ผ้า
ฮะ
มันแดดไม่ส่ง
เดี๋ยวโทรหาลุงเสือมาช่วย
เออทำคนเดียวไม่ได้นะงานแบบนี้
เพิ่งออกยากไปสิเห็ดนั่นนี่
ช่วย วันหนึ่ง
ไปสิเห็ดเป็นระบายระบายละไฟ
ก็จะยิงฝ้านี่แหละ
เออ
ถ้าไม่มาก็ยาชีแล้ว
อืม
ขึ้นยิงหน่อย
เดี๋ยวให้ยาดิ คุณศึกกระโปรงบาน
อืม
เขาเรียกกันนะ FC ต่างประเทศเขาเรียก
กางเกงบาน
ย่าไอ้คุณศึกกระโปรงบาน
ไม่
เหรอ
ถ้าสองคนทำกับบักมืดเป็นบ่
เอ
อืม
ว่างมวยกันเลย
อย่าอยู่ทีมน้ำเงินหรือแดง
ว่างมวยกันเลยสิว่างทีมหยังกับทีมเลยกับบักมืด
เอาถ้าบ่เฮ็ดซอยข่อยบ่ให้ไปกกอกนำอ่ะ
เออ นั่น
ไม่ได้ยินนั่นแหละ
อะไรนะ
ก็เลยว่ามันหวานเลย
น่านเห็นไหมไม่ได้ยิน
แต่ว่าซอยกูไปไปโกกอกนะ
เออ
บ่ซอยบ่ได้ไปกกอกนำเด้อเขาบ่ให้ไปเด้
คือเมื่อวานมือสิไปเอาเด็กน้อยมาเฮ็ดน้ำจ้ะ
บ่เดี๋ยวเจ้า
เด็กน้อยลุงเสือนะเด้มันยังไหว
เอาเจ้าก็ยังวะ
เอาเจ้าแล้วเอาหยังเอากับกัน
มีซอยนี่ล่ะ
อ้ามันมีแห้งเลยเนาะ
ต้องตากก่อนย่า
มันอันทับเดียวได้สยะ
อยู่ห้านก็คือเดียวนะท้อนะตัวนั้นก็ละมีแห้งสีฟ้า
ตากก่อน
เห็ดนั่นนี่แล้วนี่
สีฟ้านะก็ละมีแห้งประดา
ถ้าทับกล่องเดียว
ยายได้ไปเก็บหรือเปล่า
ฮะ เอออันนั้นน่ะเก็บแล้วมันแห้งอยู่ตัวนั้นน่ะอันนี้มันมีเพราะว่ามันละแห้ง
มันตะไปตะไปแล้วก็ปูไปนั่น มันทับกล่องเดียวได้ยะมันก็เลย มันอยู่ข้างล่างมันก็ไม่แห้ง
นี่มันมีเป็นเหตุนะคุณบตี
ดีแต่
ไปเบิ่งเมื่อวาน
ดีแต่มันยังใหม่อยู่คือเก่านะ
เออมันยังใหม่อยู่คือเก่า
คำศัพท์
อ่ะอันนี้ก็มือก็เกิดอุบัติเหตุนะมือนะ
ย้ายกล้องไม่ได้ย้ายกล้องไปทางโซนพุนคอยสิล่ามไปเรื่อย ย้ายไปย้ายไป
ตากไว้แบบนี้แหละไม่มีน้ำค้าง
มันจะไม่เปื้อน
นี่โอ้โห เหมือนประดับผ้าเลยเนาะ
จะผ้าสบายผ้า
ห้ามือเจอนะคะ
เดี๋ยวคอยละโค้งไปอยู่ไป
เปียกเปียกเปียก ป้าแตนแจ้งข่าวดีวันนี้แม่สากรเลี้ยงปลาเผา3 ตัวสปอนเซอร์ช่วงเย็น
นี่
ป้าแตนแจ้งข่าวดี
ไปบ้านนี้แล้วไหนไปใส่กับไปบ้านนี้
แกบอกว่าเลี้ยงปลาเผา3 ตัว
ไอ้ที่
3 ตัว เออกูตานี่ก็ไปละ
ไปหาคุณท่าหน้าเก่าเก่า7 นาทีแล้ว นาทีอื่นมันยกแฟนฟ้ายิ่ง
เว้าด้วยก็เว้าหรือว่าไม่กินเว้าใหม่ เว้าใหม่มึงดู
เบิดนาทีแล้วก็ไป
หมดนาทีแล้วก็ไป
แล้วให้ยังอีกมาเนี่ย
มืออื่นมันยิงแฟนฟ้า
เมื่อกี้ก็มียิงแผ่นฟ้า
ยังไม่ได้กินเลยท่า
บอกมีอดีต
ไปเร็วๆเขาลงคลิปบ่ทันเขานะ
ไปบอกอดีตเมียช่างไปอดีตเมียช่าง
เขาเรียนไปลงคลิปแล้วนะเฮ้ย
เขาลงเขาลงเขาลงโน่น ต้องใหญ่ทำยังไงก็ไม่ทันเราอยู่แล้วหลักร้อย
ลงก่อนหรือลงหลังกับซ้ำเก้า
ซ้ำเก่า
ทำยังไงไปสกัดดาวรุ่งเนี่ย ทำยังไงสกัดดาวรุ่ง
หล่อเนาะ
ฮะ
หล่อเนาะ
ไม่ได้คู่ไว้ก่อนนะ
หล่อเนาะ
บางมู่ก็ได้ก็จะนี่ละซอยกันเทศนี่ละ
แต่มาดูท่าก่อนเลย
เอายายจะขึ้นหนักเลงแท้จะขึ้นหลัดคอย กล้องเจ้าไหม
โอ้ นักเลงอีหลีเว้ย นักเลงอีหลีเว้ยนักไทยใหญ่เว้ย
มีการหลัดกันอีก
มันไม่แห้งเลยกับว่าทางนี้
เน่เป๊ะนี่จับตรงนี้
เป็นคือเก่าบอก
อืม
โอ้ย
เพราะเราว่ามันแห้ง
เอาสาวไป เอามาไม่ได้ เจ้ากระเจ้าไอ้มันเป็นคู่มันจะม้วนง่าย
มา
อย่างนี้ไม่มีศิลปะเลย
ไม่มีศิลปะเลยได้การกันยุกยุกยุกเสกกระลังเลยได้
ยกยกยกใส่กระลังเลยสิ
ไม่มีความอดทนใส่กระเฮ็ด
ปิดเลยไปในบ้านล็อกเลย
เฮ็ดอัน
หมดคนแล้วหมดแล้วบอก
เห็นที่บอกอันเพนเลยว่ากระทงกันเมื่อคืนเลย ง่ายสุด
จับเสื้อเลยบ่ยะ
เออจับยัดเสื้อยัดเสื้อแล้วก็แล้ว
ได้เขาเลยก็จำญาเสื้อญาเสื้อเลยบ่
เออ
ไม่มีศิลปะไม่มีประดิษฐ์ประดอยเลยบ่
เราเป็นนี่แหละ
ว่ายาเจ้ากวาดอยู่บ่นี่
ย่าใช้เวลาทำแค่ไม่ถึง10
แก่จัง
นาทีเลย
มันไม่ได้อันนั้นมันไม่ได้สกปรกเขากวาดอยู่
มันยังละอันนี้ล็อก
เดี๋ยวมันก็สกปรก
เขาสะอาดอยู่
คือมันสะอาดอยู่แล้ว
เดี๋ยวมันก็สกปรก บ่เฮ็ดง่ายๆไว้แต่ก็สกปรก
นี่ผ้าเปียกเห็นไหมนี่ผ้าเปียก ถ้าผ้าแห้ง
หล่อเนาะ
เออมันอะไรเลย
มันมาเป็นเผือ
เอาใจใช่ไหมหล่อเนาะ
ตอนเฮาขึ้นมานี่ละมันดีแต่มันสะอาดอยู่
มันยังอีกยาวอยู่บ่ มันไปบ่ฮอดพุ่นละมันตันขนาดลบขึ้นมา
กลับไปคืน
แห้งแล้วล่ะ
ลบคืน
แห้งแล้วล่ะเนี่ย
มันแห้งทางนั้นน่ะ
ลบคืนมาทางพี่
แห้ง
ทางนี้น่ะมันแห้ง
เค
เสร็จแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ
นี่นะคะจุดที่ต้องแก้ไขนะคะ
หล่อเนาะ
คือฝ้า
หล่อเนาะใช่ไหม
นี่นะคะบ่าวเมิดต้องแก้ไขฝ้าบ้านป้าอ้วนนะคะก็เลยต้องพากันขนของขนย้ายนะคะโอเคค่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ปุ๊แม่น้องหมิวด้วยนะคะสวัสดีค่ะ